นี่ก็จะเป็นลานจอดรถ หม้องนี้กับหม้องนี้ ก็จะมีสองชั้นเนาะ <coughs> บ่มีเด้ security จะมาเปิดประตูให้คือบ้านเฮาอิหยังจั่งซี้นะ นี่ก็จะต้องมีกุญแจ กดปุ่มเข้าไปข้างใน ส่วนนี้ก็ถ่ายอันนี้ก่อนจักแป๊บ ก้อนหินปั้นบ่ เนี่ยเป็นหินเนาะ หินใหญ่ นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องว่าใหญ่บ่ นี่จะเป็นตัวผู้หญิงเด้อนี่ ใหญ่บ่พี่น้อง พู้น <laughs> ไปบัดนี้ โอ้ย ต้องมองก่อนว่าหนูลงเนิน หนูเลยสิล้ม หมุนติหลิ่วติหลิ่วเด้ <laughs> ขาก็เจ็บ หลังก็เจ็บ เลยสิหมุนติหลิ่วติหลิ่ว เลยสิได้เข้าโรงพยาบาลซั้นเด้ <laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> นี่ มันเดินยากเด้ มันเป็นก้อนหินจั่งซี้ เขากำลังก่อสร้างเนาะ นี่เขาก็จะทำถนนทำอิหยังใหม่ เนี่ย <coughs> นี่ก็ขยายออกไปอีก นี่ โซนนี่ นี่เขาก็จะทำนี่ ทำใหม่ <coughs> รถก็จะได้ขับขึ้นมาง่าย วิว จั่งซี้ มีรถผ่าน บ่อยากถ่ายรถเพิ่นเนาะ นี่พี่น้อง ชมวิว คือจั่งฝนสิตกล่ะพี่น้อง นี่ ลงเนินเด้บัดนี้ เดินมาในทางพุ้น บัดทีนี้ลงเนิน แต่เขากำลังทำถนนดีแล้ว เพราะเขา อำเภอซื้อถนนขยายออกมาเนาะ ของฝั่งนี้ เพราะฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นโซนหนึ่ง ทางฝั่งนั้นก็จะเป็นทางอำเภอจั่งซี้นะ เขาก็จะ bygga ut จั่งซี้เนาะ เริ่มขยายออก เริ่มขยายถนน <coughs> เนาะจ้า ส่วนนี่เนาะ เนี่ย อันตึกสูงๆ นั่นก็จะเป็นอัน เรียกอิหยัง brandstation หน่วยดับเพลิงเนาะพี่น้อง ผู้บ่าวก็เดินไปหน้าสองคนพู้นล่ะจักผู้บ่าวไผ <laughs> เว้าหยอกไปนำพี่น้องล่ะโอ้ยบัดทีนี้เป็นก้อนหินพี่น้อง เออหนูถ่ายจั่งซี้เด้อ <laughs> หนูเลยสิสะดุดก้อนหิน <laughs> โอ้พู้นน่ะน้ำไหลเขาปล่อยน้ำออกพู้นน่ะเฮ้อพี่น้องแม่นหยังล่ะเขาคือปล่อยน้ำออกจั่งซั้นเสียดายน้ำเดะบัดนี้อ๋อหรือว่าท่อเสียคือมื้อนั้นเนาะมื้อนั้นหนูบ่มีน้ำเนาะอ้าวมันเสียอีกแล้วบ่หรือว่าเขาสิเฮ็ดหยังท่อมันหลุดแหมพี่น้องบ่มีไผเห็นบ่โอ้ยเนาะพนักงานก็ขุดหินก้อนหินอยู่เทิงภูเด้อพี่น้องพู้นน่ะเห็นบ่ค่ะเอ๊นี่ไปทางนี้นะบ่อยากถ่ายเขาบ่อยากถ่ายเขาปานใด <coughs> เพิ่นทำงานอยู่เนาะให้เกียรติเพิ่นเราให้เกียรติเพิ่นแต่เราอยู่บ้านแถวนี้พี่น้องเราบ่ได้ไปสถานที่อื่นโอ้มันเป็นบ่อน้ำพี่น้องโอ้เนาะพู้นน่ะโอ้มันเป็นบ่อน้ำพี่น้องพู้นน่ะภูเขาพู้นน่ะป๊าดโถน่ะพี่น้องโอ้แม่นน่ะพู้นน่ะพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะบ่อใหญ่เลยภูเขาน่ะไปแล้วเนาะบัดนี้ไปรับลูกก่อนบัดนี้ไปรับลูกโอ้ไม่ภูเขานี่มันมีน้ำโอ้แม่นบ่หรือเขาเอาน้ำใส่โอ้ยลูกก็แฮ่งโง่อยู่ <laughs> ในภูเขามันมีน้ำอีหลีเนาะพู้นน่ะแสดงว่าเรายืนบนน้ำเดะนี่หรือว่าจั่งใดหรือว่ายังไงมักเดะเรื่องจั่งซี้อยากรู้อยากเห็นจั่งซี้นะโอ้เลยสิบ่ทันไปรับลูกโอ๊ยเนาะคาแต่เว้า ไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะจั่งเจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ